วงการนี้เขาบอกว่าต้องการของแรงต้องแดงไว้ก่อน วันนี้จัดให้แบบแดงตะโกนกับคีมคมเดียวของ Stedi CJ 2025 ความยาวช่วงใบมีดอยู่ที่ 10มิลลิเมตรด้ามจับเป็นเนื้อ texture แบบนี้จับแล้วไม่ลื่นมือ ขอเบิกตัวนายแบบมาทดสอบคีมแดงกันหน่อยโมบิลตุ๊ดคาเก2 MS 06S คือช่างสรรหาทำเกิน โดนเส้นจนต้องจัดมาต่ออ่ะมากลับมาโฟกัสที่คีมกันก่อนเธอ น้องเป็นคีมคมเดียวที่ไม่ควรที่จะตัดออกมาจากแผงที่หนากว่า2มิลลิเมตรนะคะ แต่ว่าอันนี้ก็คือเอามา test ให้พวกเธอดู เนื้อพลาสติกอันนี้ฉันบอกเลยนะว่าหลากกูกว่างานลุงบันมาก มันค่อนข้างที่จะใช้แรงในการบีบเยอะมาก แต่ว่าฉันบอกเลยนะว่าน้องคีมแดงของฉันสู้มาก โชว์รอยตัดดิบให้ดูกันไปเลย ฉันว่ามันค่อนข้างที่จะโอเคนะ ฝ้าขาวค่อนข้างที่จะน้อยนะคะ จะพูดตรงๆเลยก็แล้วกันสำหรับฉันนะคะ ถ้าไม่ได้ต่อโมตัวที่มีค่าตัวสูง หรือว่าเป็นตัวที่แบบเป็นลูกรักสุดๆอะก็จะใช้เป็นพวกคีมคมเดียวระดับเริ่มต้น หรือว่าตัวระดับกลางเนี่ยมาใช้กับงานแบบนี้แทน ส่วนผลลัพธ์ก็ให้ทุกคนดูเอาเอง แต่ว่าฉันก็คือ happy แล้วนะแบบเนี้ยใช้เวลาแบบเก็บรอยเกตใกล้ๆก็โอเค เพราะสุดท้ายไม่ว่ายังไงก็ต้องขัดเก็บอีกรอบอยู่ดีจ้า เก็บมากเก็บน้อยก็ขึ้นอยู่กับตอนที่ตัดนี่แหละ เพราะฉะนั้นการมีคีมคมเดียวติดไว้คือถือว่าแบบว่าช่วยชีวิตมากแล้วก็ประหยัดเวลาสุดๆ เอาล่ะได้เวลาประกอบโมบิลตุ๊ดคาเก2 MS 06S ไม่ได้ขับเคลื่อนด้วย pilot แต่ขับเคลื่อนด้วยไขลาน อาวุธนอกจากปืนคือให้ทัพพีมา เทียบกับ MS 104 ที่เคยรีวิวไป น้องคีมแดงแอบใหญ่กว่ามือฉันไปนิดนึง แล้วก็ตอนตัดอะคือมันแก๊ปเลย อันนี้คือฟิน ก็แล้วแต่ชอบแล้วกัน แต่ถ้าใครอยากได้ของแรงก็จะสีแดงเท่านั้น
โอโซราโยอิมุนุอาโอ
ไอเวอาอู